วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเราในการแข่งขัน VNL 2023 ที่จะถึงในปลายเดือนนี้แล้วครับ เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นแล้วก็รอคอยกับการเชียร์สาวไทยในสนามระดับโลกอย่าง VNL กันมากๆแล้วครับ ซึ่งมีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้แฟนๆหลายๆคนก็คงจะรอลุ้นก็คือชุดการแข่งขัน VNL 2023 ของสาวไทยของเรานั่นเอง ล่าสุดทางเกรนด์สปอร์ตก็ได้มีการออกมาเปิดเผยทีเซอร์หรือว่าเป็นตัวอย่างชุดของทีมชาติไทยของเราครับ ก็ยังคงเป็นเสื้อแขนกุดเหมือนเดิมครับ เสื้อแขนกุดก็โดนใจสาวๆของเรากันอยู่แล้วครับ เพราะว่าใส่แล้วมีความคล่องตัวมากๆ ดูจากตัวอย่างพอเป็นน้ำจิ้ม เชื่อได้เลยครับว่าชุดของสาวไทยใน VNL ปีนี้จะยังคงสุดปังแล้วก็สวยงามอีกแน่นอน เรามารอคอยกันครับสำหรับชุด VNL 2023 ของสาวไทยวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับ แกรนด์สปอร์ตจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ